ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ คุณฐิภา นววัฒนทรัพย์จาก YLG บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ พร้อมอยู่แล้วเช่นกันนะครับคุณมนต์สวัสดีครับ
ค่ะคุณพัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับราคาทองในสัปดาห์นี้นะคะกรอบในสัปดาห์นี้เรามองว่าน่าจะยังมีโอกาสได้เห็นการย่อตัวของราคาทองคำนะคะโดยที่แนวรับเนี่ยอยู่ที่ 1,680 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็แนวต้านด้านบนนะคะอยู่ที่ 1,670 เหรียญ1,760 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
ครับ
ถ้าเป็นคิดเป็นราคาบาทบ้านเราเนี่ยกรอบในสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ระดับ 24,600 จนถึง 25,700 บาทต่อบาททองคำนะคะโดยที่ในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะยังได้เห็นการดีดตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยโดยที่ขึ้นด้านบนอาจจะได้แค่ประมาณ 25,700 แต่ว่าโดยรวมเนี่ยน่าจะเป็นการย่อตัวลงมามากกว่าของราคาทองคำนะคะเพราะว่า
ครับ
จากสัปดาห์ที่แล้วเองที่เน็ตทั้งสัปดาห์เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาประมาณ200บาทต่อบาททองคำนะคะหลักๆเนี่ยเป็นในเรื่องของวันศุกร์ที่ผ่านมาที่มีการประกาศตัวเลขของทางสหรัฐอเมริกาก็คือตัวเลขการสร้างงานนอกภาคเกษตรซึ่งดีกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างมากทำให้อัตราการว่างงานประจำเดือนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ 8.3% เท่านั้นเองซึ่งถือว่าต่ำสุดในรอบ3ปีนะคะก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากแล้วก็ประกอบกับหลังจากที่ขึ้นมา4สัปดาห์ต่อเนื่องก็เลยมีแรงขายทำกำไรออกมาเราก็เชื่อว่าอาทิตย์นี้น่าจะยังได้เห็นการย่อตัวลงมาต่อของราคาทองคำนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะคุณมนต์พูดแบบนี้นี่แสดงว่าถ้าเกิดตลาดหุ้นคึกคักดัชนีร้อนแรงขึ้นไปเท่าไหร่นี่ราคาทองก็อาจจะสวนทางจะซึมๆจะเหงาเหงาหน่อยอย่างนั้นป่ะครับ
โดย ค่ะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เองความสัมพันธ์ถ้าดูในเรื่องของราคาทองคำเนี่ยจะไปอิงกันในเรื่องของค่าเงินยูโรค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดค่าเงินยูโรอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปลายสัปดาห์เองมีการย่อตัวลงมาบ้างด้วยเหมือนกันนะคะก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้ติดตามสถานการณ์ของทางอิหร่านด้วยเหมือนกันนะคะคุณพัฒน์เพราะว่า ล่าสุดเองอิหร่านเนี่ยก็ออกมาพูดในเรื่องของว่าเขาเริ่มปฏิบัติการซ้อมรบแล้วนะคะถ้าข่าวยังออกมา รุนแรงถ้าข่าวออกมาในลักษณะที่รุนแรงเนี่ยมีโอกาสจะทำให้ทองคำกลับขาขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็วแต่ถ้ายังไม่มีข่าวตัวนี้ออกมาเนี่ยเราเชื่อว่าอาทิตย์นี้น่าจะยังได้เห็นการย่อตัวลงมาบ้างก็แนะนำนักลงทุนว่าอาทิตย์นี้อาจจะเริ่มทยอยสะสมราคาทองคำได้นะคะเพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยเราก็ยังมองระยะกลางระยะยาวเราก็ยังมองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่ออยู่ดีค่ะ
แต่ช่วงนี้อาจจะมีการ ปรับฐานพักฐานกันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าระยะยาวยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ต่อไปนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณมนต์ครับนั่นคือมุมมองจากทาง
ค่ะสวัสดี
YLG บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิว